สวัสดีครับ ผมชื่อกุ๊กนะฮะ นายอนุภาพพิชคาครับ ในองค์การนักศึกษามทรล้านนาครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งนะครับ สักพักแล้วครับที่แฝงตัวนั่งนะฮะ ก็การที่จะเป็นผู้นำได้เราต้องเป็นผู้ตามที่ดีได้นะครับ ก็สำหรับผมตอนนี้ก็คงมาพูดความในใจนะครับ ตั้งแต่ที่เข้ามานะครับ ผมก็ติดค่ายทับซ้อนนะครับ ก็เพิ่งออกค่ายผมก็รีบมานะครับ มาครั้งแรกนะครับ ก็รู้สึกตอนเช้าๆเนี่ยง่วงนิดนึงนะครับ พอตอนบ่ายเนี่ยรู้สึกบรรยากาศเปลี่ยนทันทีนะครับ มีสาระ ทุกๆเกมทุกท่านสังเกตไหมครับว่าใช้สมาธิ ใช้ความคิดอย่างกลุ่มของผมเนี่ยครับ เกมที่ต่อหนังสือพิมพ์ครับ ล้มเท่าไหร่นับไม่ถ้วนครับ แต่ที่ผมไม่หยุดคือผมพยายามตั้งมันให้ได้ แล้วผมบอกเพื่อนในกลุ่มว่า วันนี้พวกผมอาจจะทำไม่ได้ อาจจะไม่สูงและไม่แข็งแรงที่สุด แต่วันหน้าครับ ผมจะทำให้มันสูงและมันแข็งแรงที่สุดให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เกมเหล่านี้นะครับ มันคงไม่มีประโยชน์ถ้าทุกท่านนะครับ ไม่นำไปใช้ในชีวิต หรือไปใช้กับรุ่นน้องนะครับ ผมเชื่อเสมอนะครับว่า องค์กรมหาวิทยาลัยจะดำเนินไปข้างหน้าด้วยได้นะครับ มันต้องมีคนที่เริ่มนะครับ เริ่มที่จะเปลี่ยน อันไหนไม่ดีเปลี่ยนนะครับนำความรู้ของค่ายแต่ละค่ายนะครับ ไปปรับไปใช้ ถ้าหากท่านยังใช้ประเพณีเดิมๆรับน้องเดิมๆอย่าลืมนะครับว่า เด็กสมัยนี้ไม่เหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้ว นะครับ เด็กสมัยนี้ไม่เหมือนกับเด็กที่10 ปีเมื่อก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ต กว่าเราจะเล่นลองนึกย้อนไปนะครับ ตอนเด็กๆต้องขับรถไปที่ร้าน เพื่อที่จะไปเล่น แต่เดี๋ยวนี้ครับถึงบ้านครับมีโน้ตบุ๊กทุกคนแล้วครับแค่ม.3 ก็มีโน้ตบุ๊กแล้ว เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ท่านควรจะเปลี่ยนกิจกรรมตลอดนะครับนี่ผมขอฝากกับเพื่อนๆนักศึกษานะครับ พอเขา ผมก็ขอขอบคุณนะครับ คณะวิทยากรนะครับที่มาให้ความสนุกและให้ความรู้นะครับ ผมว่าคงได้อะไรกลับไปเยอะนะครับ แล้วก็โอกาสหน้านะครับ คงได้ร่วมงานกันอีกนะว่าผมชอบในกระบวนการคิดแล้วก็กิจกรรมที่สอดแทรกเข้าไปนะครับ แล้วก็ผมอยากจะให้เพื่อนทุกคนนะครับนำเกมของท่านอาจารย์นะครับ ไปปรับใช้นะครับ แล้วผมขอขอบคุณครับ